ริบบิ้นโบไหมคะริบบิ้นโบสิบบาทค่ะ พี่คะซื้อริบบิ้นโบไหมคะ ไม่เอาเหรอคะ น้องคะซื้อริบบิ้นโบไหมคะสิบบาทค่ะ ช่วยพี่ซื้อหน่อยนะ เอาไหม ช่วยซื้อริบบิ้นโบหน่อยนะคะสิบบาทค่ะ เอาไหมคะ ค่ะ ค่ะ ริบบิ้นโบไหมคะริบบิ้นโบสิบบาทค่ะ ริบบิ้นโบสิบบาทค่ะ สิบบาทเองนะคะซื้อริบบิ้นโบไหมคะ
ริบบิ้นโบสิบอันละสิบบาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาหมดเลยไหมคะ
งั้นเหมาหมดเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เอ๊ะคำว่าโบไม่ได้เขียนแบบนี้นี่ วันนี้เราดูรายการทีวีคำที่ถูกไม่ได้เขียนแบบนี้นะ
บ้า เขาก็เขียนแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นเขียนแบบนี้นะ
จริงๆคำว่าโบไม่ได้เขียนแบบนี้จริงๆ เราดูรายการทีวีคำว่าโบจะเขียนอีกแบบนะที่ถูกอ่ะ
มันเขียนอีกแบบหนึ่งจริงเหรอคะ
ใช่
งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าคำว่าโบจริงๆแล้วเขียนอย่างไร
งั้นมาดูกันเลยค่ะว่าคำว่าโบที่ถูกต้องนั้นเขียนอย่างไร โบในพจนานุกรมหมายถึงเชือกหรือริบบิ้นทำเป็นสองห่วงคล้ายหูกระต่ายแล้วผูกไขว้กันเป็นเงื่อนกระทบคำว่าโบจริงๆแล้วไม่ได้เขียนว่าสระโอบอใบไม้วอแหวนการัน แต่ตามหลักที่ถูกต้องคือสระโอบอใบไม้ คนส่วนใหญ่มาเข้าใจผิดกันมาตลอด สรุปแล้วคำว่าโบนั้นเขียนว่าสระโอบอใบไม้ อย่าลืมไปบอกต่อๆกันนะคะ
อ๋อ คำว่าโบเขียนแบบนี้นี่เอง
สระโอบอใบไม้
ไม่มีวอแหวนการัน
ทีนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าคำว่าโบจริงๆแล้วเขียนอย่างไร ขอบคุณที่รับชมค่ะ